โอเควันนี้มาตามกระแสหน่อยแล้วกันนะครับจริงๆมันก็เป็นกระแสสักพักแล้วล่ะสำหรับ Squid Game นะฮะเกมกุ้ง Shrimp-Game จะก๊อปทั้งที <laughs> โอ้โห เปลี่ยนแค่หน้าชื่อจากปลาหมึกเป็นกุ้งโอเค จาก Squid เป็น Shrimp นะฮะอ่ะไม่เป็นไร ก็ถือว่าเขามีความพยายามเราก็ไป เข้าไปเล่นเขาหน่อย เข้าไปแวะเวียนลองทดลองดูซิว่าแมปนี้เป็นยังไงบ้างกำลังโหลดสินทรัพย์ตัวช่วยในการโหลด เกมกุ้งกับเกมปลาหมึกมันจะเป็นยังไงเรา352ครับ เรามันผู้เล่นหมายเลข352เข้าไปร่วมเล่นเกมเลย เอาละ Squid Game เซินเจิ้นมา จัดให้ แต่เราไม่บูลลี่คนพัฒนาแมปนะครับต้องบอกว่า ต้องลองทดสอบดูก่อนเดี๋ยวพี่โอจะให้ดาวนะครับตอนนี้ก็คือ เข้ามาตรงนี้เนี่ย อีกประมาณครึ่งนาทีนี่อยู่มุมขวามือนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรามีตังค์อยู่เท่านี้ ใช่ปะน่าจะใช่ ห้องหนึ่งรับได้50คนโอเค พยายามเรียนรู้กติกาในเกมนิดนึงก่อน เพราะที่ผ่านๆมาพี่โอ เล่นอย่างเดียวเลยเข้ามาปุ๊บซัดกันยาวๆเลยแต่ว่า คราวนี้พี่โอว่า อยากจะลองศึกษากติกาเกมให้ดีแล้วก็อาจจะมีการให้ดาวด้วย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะรู้สึกว่าลิขสิทธิ์เพลงต้องปิดสิ โอเค เราต้องปิดลิขสิทธิ์เพลงด้วยนะครับไม่งั้นติดเหลืองแน่ๆ Teleporting กำลังเคลื่อนย้ายไปไหนสิจ๊ะตัวเอง ฮะ อะไร ให้ทำอะไร อ๋อโอเค ถือว่าเราเข้ามาใน การเล่นเกมแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ สวัสดีทุกคน พวกนายทุกคนเรามาเล่นเกมกันเถอะ อะไรวะเนี่ย ฉันเล่นเกมนี้มาแล้ว <laughs> ฉันเล่นไอ้เกมบ้านนี้มาแล้วหยุดนะทุกคน เฟสคืออะไร เขาจะให้เราทำอะไรอีก5วินาที เราจะต้องเจอกับเกมอะไร ไหนดูซิแล้วจะผ่านไปได้หรือเปล่าเอาล่ะ เปิดปักกระตูมา หวัดดีผู้คุมทั้งหลาย ยังไงสิ อะไรอะ โอ้โหคนเพียบเลยเว้ยเฮ้ย โอเค ฉันต้องการเงิน 40,000 กว่าล้าน 40,000 กว่าล้านวอนฉันต้องการที่จะขยายเวลให้ถึงคุณทุกคน ทุกคนที่นี่จะเข้าร่วมใน6เกมที่แตกต่างกันใน6วันโอเค ใครที่ชนะเกมทั้งหมดได้จะได้รับ Receive a hand คือ Receive a hand ด้วย เอาละยงฮีสวัสดีจ้ะ ยงฮีหรือเปล่า ไหนดูสินั่นไงโอ้โหทำได้ดีทีเดียวเอาจริงๆกราฟิกก็ทำได้ดีนะ สวัสดียงดีสวัสดียงฮีที่รัก ไหนวะ ก่อน ไหนอะ หยุดยังหยุดยังหยุดยัง โดนเปล่าเนี่ย ไม่โดน โดนป่ะโดนป่ะ ไปแล้วครับวิ่ง วิ่ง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  นั่นไง ล่วงไปคนละ ทีละตัวสองตัวครับตอนนี้ วิ่ง ปุ๊บ โดนไหม สาวผมแดงหน้าเราโดนไหม ไปแล้วครับตอนนี้ ปุ๊บปุ๊บ โดนไหมโอ้โหล่วงอีกสองข้างหน้า ไปแล้ว ปุ๊บเรียบร้อยเข้าฮะโอเค ผ่าน เฮ้ย โหเหลืออีกหลายคนนะ นับดูก็10 กว่าแหละ โอ้โหแล้วตัวหลังท้ายน่าจะทันไหมเนี่ย สู้ๆเพื่อนๆสู้ๆสู้ๆโอ้โหไอ้สองตัวนั้นไม่น่าทันว่ะ ไม่น่าทันอ่ะอีก8 วิเองอ่ะไอ้เพื่อนๆจะเข้าไปช่วยเหมือนในเรื่องก็ไม่ได้ด้วย บ้าเอ๋ย ใครที่ดู Squid Game 2 แล้วน่าจะโอ้ยเรียบร้อยฮะหมดเวลา มองเท่งไปอีก2ตัวเหลือกี่คนวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้เหลือกันกี่คนเนี่ยไหนดูสิ เอ๊ะไหนดูอุ๊ยตัง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แสดงว่ารอดกันเยอะ ก็ถือว่าโชคดี ไปต่อดีกว่า เรามาเป็นคุณสัตว์ด้วยตัวนี้คืออะไรวะ ต่อไป ภารกิจต่อไปอย่าบอกว่าย้ายมาที่เดิมนะ ทำไมคนตายไม่พอหรือไงเอาแล้วไง เฮ้มีลูกหินอยู่4ลูก แล้วยังไงสิไหนดูสิ ปึ๊บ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  แล้วไงอะเลือกอันนี้ก็ได้ อ๋อโอ้ยล้มเหรอ จริงดิ ตายแล้ว แล้วทำยังไงอะ ให้ทำยังไงอะ อ๋อให้จิ้มแบบนี้ ต้องค่อยๆจิ้มนะครับ ล่มเจอล่ม อันนี้ก็ถือว่ายากอยู่ ปึ๋ง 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 อะไรวะเนี่ย มีเวลาด้วยโอ้โหตายแล้ว เร่งมือดีกว่า ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนาทีเดียว2 นาทีเหรอ เดี๋ยวนะต้องใจเย็นๆครับ แล้วดันได้รูปล่มซะด้วยเพราะคุณ รูปที่เขาบอกว่าในเกมน่าจะยากสุด นี่ไปอย่างนี้เลย อีก44วิน่าจะได้เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเหมือนจะพลาดนิดหน่อย แต่ยังพอได้มั้ง ใจเย็นๆใจเย็น ทำได้ทำได้ ทำได้อยู่แล้ว ปึ๊ก22 วิ เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งแตกเดี๋ยว อุ้ย อันตรายว่ะ อุ้ย ได้ไหมได้เว้ย10 วินาทีสุดท้ายผ่านโอ้โหโอเค เฮ้ย เกือบละเมื่อกี้จิ้มผิดไป2 ที เหลือกี่คนวะเนี่ย เหลือไม่กี่คนเลยอะ ตอนนี้น่าจะมีอยู่ประมาณสัก10 กว่าไหม โอ้โหวันนี้หัวเน่ง หน้าตาแกเหมือนหุ่นลองชุดที่ห้างเลยอะ เคลือบคืออะไรคืออะไรคือเคลือบ อะไรคือเคลือบวะ อะไรคือเคลือบ อะไรอะ เดี๋ยวอะไรคือเคลือบ เดี๋ยวนะงงนิดหน่อย ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น อ๋อมันให้ฆ่ากันเหรอ ปะโทเอ้ยก็ลืมไป ว่า มันให้ฆ่ากันนี่เอง แล้วยังไงนี่ สรุปเราตายใช่ไหมเนี่ย บ้าเอ้ย รอดไหมเนี่ยไม่รอดว่ะ โถเอ้ยเอ้ารอดเหรอหรือยังไง ไม่รอดว่ะ เราไม่รอดอ่ะ โอ้โห โอเคเราลืมไปว่ามันให้ฆ่ากันว่ะอ่ะเรียนรู้ก่อนว่า อันนี้เล่นแบบ ตีโป้งอย่างงี้ปุ้ง อ่ะโอเคจะได้รู้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันเราตกรอบนะครับสำหรับ Squid Game ครั้งแรกลืมไป ว่ามันมีให้ทำร้ายกันได้ด้วยอันนี้โยนหินนะครับทอยหินให้แม่นยำอ้าวได้เว้ยอันนี้ เดี๋ยวดูก่อนขอดูไปเรื่อยก่อนจริงๆมันจะเหมือนในหนังหรือเปล่านะไม่แน่ใจเลย โหแล้วนี่อะไรอ่ะ นี่เขาให้ทำอะไรอ่ะอ๋อมาเก็บมาเก็บนี่ไงมาเก็บ มาเก็บมาเก็บ ไอ้นี่ยังโยนอ้อผ่านผ่าน โอ้ยนี่ผมขาวเหมือนเราเลย มาเก็บครับมาเก็บ ดูซิมีใครผ่านไหมอ้าวนี่ผ่านแล้วเฮ้ย คุกกี้บอย แล้วสุดท้ายเป็นไง เกมอะไรวะเนี่ย อะไรวะ อะไรอะ นี่คือให้ทำอะไรอะเอาผ่าน ลืมไปแล้วว่าเกมนี้มันให้ทำอะไรวะ อ๋อโยนลูกข่างมั้ง แล้วไงต่อ อันนี้คือ อ๋อเดาะบอลเดาะบอลอันนี้เดาะลูกนี้ไม่ใช่เดาะบอลเดาะลูกขนไก่ โอเคผ่าน ผ่านแล้วก็คือผ่านใช่ไหม โอเคเข้าใจละ อ่ะ โหน่าจะตายกันเพียบอะ เหลือคนเดียวด้วยใช่ไหม เหลือกี่คนเนี่ย newbie player อันนี้ยังไปได้ไหมเนี่ย เหลือไม่กี่คนเองอะทุกคน อ่ะเดี๋ยวรอบหน้าพี่โอมาแก้ตัวใหม่ เงิน 40,000 กว่าล้านวอน ต้องเป็นของพี่โอโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยแล้วก็เดี๋ยวแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าจะให้ดาวแมปนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเหมือนในหนังนะ โอเคแต่พี่โอลืมเองอะขอโทษทีอ่ะโอเคไปก่อนดีกว่าครับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ